ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
โอ้โหสุดยอดจริงๆครับท่านแม่ทัพนะโอ้โหล้อมรั้วปราสาทตาเมืองธมเรียบร้อยจบปัญหาสักที นะครับ <laughs> ไม่เสียเปล่าไม่เสียเปล่านะ ทหารไทยไม่ตายฟรีนะครับ นะโอ้โหทหารสุดยอดนี้ยกนิ้วให้ทหารยกนิ้วโป้งให้ทหาร นะ นะครับล้อมรั้วไปเลยเอาลวดหนามมาล้อมรั้ว คราวหน้าคราวหลังก็อย่าไปเปิดไปอีกล่ะ นะครับ นะเดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวมีรัฐบาลไหนมา สั่ง รื้อรั้วอีกนะไม่เอานะ นะครับ เดี๋ยวมารื้อรั้วอีกเดี๋ยวไอ้เขมรก็ขึ้นมายั่วยุ ขึ้นมากวนตีนขึ้นมากวนโอ้ย นะเดี๋ยวก็มีปัญหากันอีก นะครับ เนี่ยดีแล้วนะสร้างรั้วปิดไปเลยนะครับทำให้มัน ยาวนานตลอดกาลไปเลยนะจริงๆก็สร้างรั้วถาวรไปเลยก็ได้นะ นะครับสร้างรั้วแบบ รั้วเหล็กนะรั้วเหล็กรั้ว แบบเสาเหล็กไปเลย นะเสาเหล็กขึง นะแล้วก็เอาลวดมาขึงเอาลวด เอาเขาเรียกว่ารั้วแบบทางด่วนเอามาติดให้หมดซะ นะมันจะไม่ ได้ไม่กล้ามาขึ้นมาแหยมอะไรอีก นะครับ โอ้ นี่แหละต้นเหตุที่ ทำให้เกิดสงครามนะปราสาทต่างๆเราเนี่ยนะ มึงจะได้ไม่ต้องมาอยากได้ปราสาทอยากได้ปราสาทปราสาทเป็นของเขมรปราสาทเป็นของเขมรนี่ วุ่นวายกัน ดีดีครับสุดยอดมากท่านแม่ทัพสุดยอดมาก นะ ภูมะเขือนะปราสาทตาโตตาควายอะไรต่างๆก็ทำรั้วให้หมด นะ ยึดตามแนวสันปันน้ำให้หมดให้สิ้น นะครับ แม่เสียดายอย่างหนึ่งนะเสียดายเขาปราสาทพระวิหารนี่อันนี้แหละมันจะเป็นเชื้อต่อไป นะ ทำไมไม่ยึดปราสาทพระวิหารคืนมาด้วยเนาะ อย่าไปเกรงใจมันอยู่นั่นแหละไหนๆก็ไหนๆแล้วทหารไทยก็เสียชีวิต ประชาชนคนไทยก็เสียชีวิตไปขนาดนี้ นะ ก็ยึดปราสาทพระวิหารคืนมันด้วยไปเลย นะ ใช่ไหมมันจะกล้าลบมันจะกล้าอะไรก็ให้มันกล้ามาสิ ใช่ไหม โอ้โห มันละเมิด MOU ละเมิดข้อตกลงอะไรต่างๆเยอะแยะไอ้เขมรเนี่ย นะครับ เสียดายนะปราสาทพระวิหารยังไม่ยึดมา ยังเกรงใจยังอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้ นะครับ ยึดตัวปราสาทนะ แต่บนยอดเขาพระวิหารนี่เราก็ยึดอยู่แล้วแหละแต่ไอตัวปราสาทยังไม่ได้ยึด นะ กลัวอะไรก็ไม่รู้ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ